ข่าวด่วนช็อกวงการหมอลำครับ คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ปลดสองพระเอกดังเกิดอะไรขึ้นครับ ก่อนหน้านี้ครับพี่น้องเห็นบอโจยมนินทร์นะครับผมผู้บริหารวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะเพิ่นได้โพสต์ไว้อยู่เมื่อวานเมื่อก่อนนี่นะครับบอกว่า มีศิลปินหลายคนที่ไม่ได้ไปต่อ เนื่องด้วยทีมผู้บริหารได้ตัดสินใจไตร่ตรองภาพรวมอย่างถี่ถ้วน ผมเคารพการตัดสินใจของทีมผู้บริหารกฎระเบียบขององค์กร กับก้าวสู่การพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อความเป็นเอกภาพของการปกครอง ศิลปินบางคนหน้าเวทีเหมือนจะมาดี แต่เสียทีที่น้ำเมาบอโจโพสต์แบบนี้นะครับโพสต์แรกเนาะอ่าที่บอกว่าเหมือนมีข่าวว่าจะมีศิลปินหลายคนนะครับ ตรงนี้นะ อ่าบอกว่ามีศิลปินหลายคนที่ไม่ได้ไปต่ออืม เนื่องด้วย เนื่องจากว่าทีมผู้บริหารเพิ่นก็ได้ไตร่ตรอง เพิ่นได้ประชุมกันแล้วอย่างถี่ถ้วนแล้วนะครับ และก็เคารพการตัดสินใจของทีมผู้บริหารนะครับ กฎระเบียบขององค์กรก็คือก้าวสู่การพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับผม แล้วก็หลังจากนั้นบอสโจก็ได้มาโพสต์นะครับ บอกว่า สำหรับคนที่บ่ได้ไปต่อนี่ เดี๋ยวนะ นี่นะครับ คนไม่ได้ไปต่อ มันก็มีหลายเหตุผลที่ทีมผู้บริหารเขาลงมติไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนนะครับ อย่างถี่ถ้วน เพื่อผลงานเพื่อการปกครอง เพื่อคุณภาพในวันข้างหน้า จังใดกะฮักคือเก่า แค่เรื่องงานบ่ได้ไปนำกันต่อ สู้สู้ สู้ๆนะ ทั้งคนได้ไปต่อและไม่ได้ไปต่อนะครับ บอสโจโพสต์แบบนี้เนาะ เห็นสองโพสต์แล้วนะ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็เห็นมีโพสต์อ่า รับสมัครพระเอกนางเอกใหม่ รับสมัครศิลปินใหม่ คนแห่เข้ามาสมัครหลายหลายครับพี่น้อง สาวน้อยเพชรบ้านแพงรับสมัครหมอลำนักร้อง ชายสองตำแหน่ง หญิงสองตำแหน่ง เริ่มอายุ สิบหก ปีถึง สามสิบห้า ปี ไม่มีเงินรางวัล แต่มีเวทีใหญ่ให้ท่านยืน สร้างรายได้สร้างอาชีพ สร้างชื่อเสียงให้คุณ วงเล็บสีมีคนมาสมัครบอนอไผสนใจทักด่วนที่เฟซหนุ่มโจโยมานินสาวนามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพง และกับเฟซของคู่ไก่เพชรบ้านแพงนะครับ อ่า แล้วก็ นายนายคำฮู้กิติ ทองวนิชนะครับผม แล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับทักเข้าไปสมัครจนว่า เพิ่งโพสต์เฟซยังบ่ถึงห้านาทีคนมาสมัครอาญะเลย บ่มีเงินบ่มีรางวัลในการออดิชั่น มีแต่หัวใจกับเวทีให้ท่านยืนนะครับ เพื่อสร้างรายได้สร้างอาชีพสร้างชื่อเสียงอย่างมั่นคง สนใจรีบทักด่วนป๊าดคนทักมาพี่น้องครับ บอสโจสายไหม สายไหม อ้าวแล้วที่นี่เราเห็นนะว่าบอสโจสมัคร พระเอกอ่า รับสมัครหมอลำนักร้องชายสองตำแหน่งหญิงสองตำแหน่ง แล้วมือนี่นะครับผมทั้งพระเอก พระเอกละน้อย กับพระเอกไดมอนด์นะครับผมก็ได้ออกมาโพสต์ ว่าแบบนี้นะครับผมสิขออ่านให้ฟังอ่ะขอเริ่มจากละน้อยก่อนเนาะ สักครู่เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ พระเอกละน้อยกาฬสินธุ์ลำเพลินนะครับก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวที่หน้า Facebook ส่วนตัวเมื่อเช้านี้เนาะเพิ่นบอกว่า ปีที่จะถึงเราไม่ได้เดินสายกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงต่อแบบถาวร ด้วยเหตุผลใดนั้นบอสโจแจ้งว่าไม่ทราบเป็นมติของทีมผู้บริหารใหม่ ที่บอสโจโพสต์ก่อนหน้านั้น ขอบคุณระยะเวลาทำงาน เก้า ปีของบ้านสาวน้อยแฮชแท็กใครจะคิดแบบไหนพูดแบบไหนพูดไปเลย เราจะรู้ดีในตัวเรา คนที่รักเราจะรู้ดีในตัวเรา แต่เราเชื่อว่า เอฟ ซี หลายคนเห็นในศักยภาพการทำงานความเอาใจใส่ของเรา แม้กระทั่งบอสเองก็ชมการทำงาน เราดีใจที่ครั้งหนึ่งเราเคยได้ร่วมงานกับทุกคนที่เรารักแฮชแท็ก ให้มันจบวันนี้ให้มันจบวันนี้ จะไม่พูดถึงอีกแฮชแท็กส่วนทัวร์คนสาบ ขอให้มาพูดแบบเดี๋ยวนะขอให้มาพูดแบบไหน แล้วได้คืนแบบนั้นแฮชแท็กมนุษย์ ที่มีความเป็นมนุษย์จะไม่พูดเอาสะใจพูดให้คนอื่นเสียหาย แล้วก็แฮชแท็กขอบคุณอย่างสุดหัวใจแม่สุภาพแล้วก็แท็กหา สอนุชแล้วก็บอสโจนะครับขอบคุณที่ครั้งหนึ่ง ขอบคุณนะพี่ที่ครั้งหนึ่ง เคยดีใจกับที่น้องกลับมา อุ่นใจดีใจที่น้องกลับมาขอบพระคุณ ที่ได้ร่วมงานกันเก้าปีครับอ่าพระเอกละน้อยก็ได้ออกมาโพสต์แบบนี้นะครับผม สรุปกับพระเอกละน้อยนะครับผมละน้อยกาฬสินธุ์ลำเพลินเพิ่นบ่ได้ไปต่อกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ละน้อยไม่ได้ไปต่ออ่ะมาดูคอมเมนต์กันหน่อยดีกว่า พระเอกละน้อยก็ได้มาตอบคอมเมนต์ตัวเองนะครับได้มาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของตัวเองบอกว่าไม่เป็นไรครับขอบคุณทุกคนครับที่เข้าใจให้กำลังใจ อย่าตำหนิพี่โจนะครับไม่เกี่ยวกับพี่โจ ละน้อยคงไม่เข้าเงื่อนไขโชว์ปีหน้าของทีมผู้บริหารชุดใหม่ ยังไงก็ยังเป็นกำลังใจให้บ้านสาวน้อยครับ ละน้อยก็อยู่ในใจ เอฟ ซี สาวน้อยตลอดไปแล้วครับมี่บอกว่าปีที่แล้วอาอยากให้กลับมา ปีนี้ได้หนีจากกันถาวรกับพระเอกละน้อยก็ได้เปิดแชทนะครับ เปิดแชทที่คุยกับบอสโจเนาะ นี่เป็นแชทนี่นะครับที่คุยกับบอสโจยมนินทร์เนาะ แล้วก็มีอ่ะพระเอกนางเอกหลายคนก็บอกว่าใจใจหายนะครับพี่ละน้อยอ่านางเอกออมแอมก็บอกว่ากำลังใจนะคะพี่ละ อาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์ก็บอกว่ากำลังใจครับพี่ น้องปันปันนะครับผมก็บอกว่ากำลังใจพี่ละน้อยนะคะ หลายคนก็มาให้กำลังใจพระเอกละน้อยนะครับผมอ่ะ คนต่อไปนะครับที่บ่ได้ไปต่อกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกหนึ่งคนก็คือ พระเอกไดมอนด์ฤทธิไกรครับ ไดมอนด์ครับ ไดมอนด์ก็ได้ออกมาโพสต์เคลื่อนไหวแล้วเหมือนกันนะครับผม อ่าเป็นโพสต์นี้เนาะ ของพระเอกไดมอนด์นะครับไดมอนด์ฤทธิไกรอ่าโอเคครับขออนุญาตอ่านนะครับ ไดมอนด์ฤทธิไกรโพสต์นะครับบอกว่า ขอขอบคุณเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณบอสโจซ้อนนุชและทีมผู้บริหารทุกคน ที่ได้ให้โอกาสไดมอนด์ได้ร่วมสร้างสรรค์ผลงานบนเวทีแห่งนี้จากวันแรกจนถึงปัจจุบันไดมอนด์ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์หลายๆอย่าง จากที่นี่ได้พัฒนาตัวเองหลายๆอย่างขอบคุณมิตรภาพดีๆจากทุกๆคนในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับไดมอนด์ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่คอยสนับสนุนเรื่อยมานะครับบทสรุปเรื่องนี้ไดมอนด์ไม่ได้ร่วมเดินทาง ไปกับไม่ได้ร่วมเดินทางไปกับวงต่อนะครับอ่าซึ่งเป็นดุลยพิดุลยพินิจของทีมผู้บริหารได้ตัดสินอย่างชัดเจนน้อมรับและเคารพการตัดสินใจของทีมผู้บริหารครับสุดท้ายนี้ขอชี้แจง แจ้งอย่างชัดเจนอีกครั้งผมในนามไดมอนด์ไดมอนด์ฤทธิไกรได้ยุติบทบาทหน้าที่บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับขอบคุณอีกครั้งครับลงชื่อไดมอนด์ฤทธิไกรนะครับ อีกไดมอนด์อีกหนึ่งคนเนาะพี่น้องใจหายเนาะ ด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้ก็คือเป็นมติของทีมผู้บริหารยังที่พระเอกละหน่อยโพสต์ก็บอกว่าบอสโจเองก็ยังไม่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเนื่องด้วยเหตุผลอะไรนะครับผมที่เพิ่นบ่ได้ไปต่ออ่า ไดมอนด์ฤทธิไกรก็ได้ออกมาคอมเมนต์อีกนะครับใต้โพสต์ของตัวเองบอกว่า เหตุผลที่ได้ออกไม่ทราบอย่างชัดเจน เหตุผลที่ได้ออกไม่ทราบอย่างชัดเจนแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้ไปต่อทั้งวงหนึ่งและวงสองครับ ต่อสุดท้ายนี้ก็ยังเป็นกำลังใจให้กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเหมือนเดิมแล้วก็อีกหนึ่งคอมเมนต์ของพระเอกไดมอนด์ฤทธิไกรนะครับที่มาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของตัวเองก็บอกว่าสำหรับใครที่คิดว่าไดมอนด์ไม่ได้ไม่ได้ไปต่อเพราะดื่มแล้วทำงานไม่ได้ขอแจ้งให้ชัดเจนตรงนี้นะครับตลอดการทำงานของไดมอนด์ผมไม่เคยดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ผมเต็มที่กับงานเสมอขอบคุณครับ อืมนี่แหละพี่น้องครับจังใดครับ อาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์ก็มาคอมเมนต์กำลังใจนะครับคุณครูหมอนอิงก็บอกว่ากำลังใจครับไดมอนด์น่ารักเสมอรักกันรักกัน ฝ้ายนิรุบลนะครับก็มาคอมเมนต์บอกว่าสู้ อึ้งกันเป็นแถบๆแล้วเจ๊จะอยู่กับใคร ไปงานหาที่พักกับใครกินข้าวกับใคร ไม่ไปได้ไหมบักคีดื้อของเจอืม พระเอกนัทสุรศักดิ์บอกว่ากำลังใจนะเต้า ปันปันก็บอกว่ากำลังใจเด้อลา ป๋อมแปมก็บอกว่าเอ้ากำลังใจเด้อบักลาเอื้อย ไมค์พัชรีบอกว่าโอบกอดครับ โอ้คนก็คือช็อกกันไปตามๆกันเนาะ ว่าบ่ฮู้เหตุผลที่ชัดเจนเหมือนกันว่าที่พระเอกละน้อยกับพระเอก ไดมอนด์นี่เป็นอย่างคือได้ บ่ได้ไปต่อนะครับเหมือนที่พระเอกไดมอนด์บอกว่าเนี่ยเหตุผลที่ไม่ได้ไปที่ได้ออกเนี่ยไม่ทราบอย่างชัดเจนกับบ่มีผู้ใดฮู้นะครับเป็นมติของทางทีมผู้บริหารนะครับผมอ่ะเป็นกำลังใจให้ต่อนะครับผมทั้งพระเอกละน้อยนะครับแล้วก็พระเอกไดมอนด์นะครับผมกับติดตามชมกันต่อไปบ่ฮู้ว่า พ่อหลังจากยุติบทบาทในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วพระเอกทั้งสองคนจะไป ทำงานที่ไหนอะไรยังไงเราแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ยังติดตามต่อไปนะครับผม ในเรื่องของเหตุผลหรือสาเหตุที่ทางพระเอกทั้งสองคนเนี่ย ได้ยุติบทบาทอันนี้เราก็ไม่ทราบอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องก็ต้องรอทางทีมผู้บริหารหรือว่าทาง หัวหน้าเพิ่นออกมาเว้าจะเป็นการดีที่สุดนะครับเราไม่ต้องเดานะครับว่าเหตุผลนั้นเหตุผลนี้บ่ต้องเดาให้กำลังใจเพิ่นดีกว่านะครับผมเนาะให้กำลังใจพระเอกทั้งสองคนนะครับและก็ให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับสำหรับมื้อนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ